ก็คือสถานการณ์น้ำท่วมครับที่นครศรีธรรมราชที่พบว่าชาวบ้านครับยังได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมอยู่ก็คือที่ตำบลท่าไร่ตั้งอยู่ใกล้กับคลองปากนครนะครับที่ใช้การระบายน้ำก่อนที่จะมีการลงสู่ทะเลเนี่ยนะฮะคุณภัสราจิตคำครับรายงานสดจากที่ตำบลท่าไร่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ค่ะชาวบ้านที่นี่ยังคงต้องใช้เรือโดยสารข้ามฟากในการสัญจรไปมาแทนถนนปกติค่ะเพราะว่าถนนบางช่วงนั้นยังคงมีน้ำท่วมสูงค่ะและชาวบ้านก็บอกด้วยค่ะว่าที่ผ่านมานั้นทำให้บริเวณนี้ถูกตัดขาดยังไม่ได้รับความช่วยเหลือใดๆค่ะ ชาวบ้านตำบลท่าไร่อำเภอเมืองนครศรีธรรมราชต้องใช้วิธีโดยสารเรือสัญจรข้ามฟากผ่านคลองปากนครเพื่อขึ้นฝั่งในตำบลปากนครแทนการสัญจรทางถนนปกติค่ะเนื่องจากเส้นทางถูกตัดขาดทำให้ชาวบ้านในพื้นที่ต้องช่วยเหลือตัวเองตลอดที่มีการน้ำท่วมสูงในบริเวณบ้านค่ะ
มันออกไม่ได้อะมันติดเหมือนติดเลนเนี่ยถ้าว่าอีมาข้ามฟังต้องปล่อยมาปล่อยรถอีกฟังกันไปเนี่ยมาปล่อยคนที่รู้จักกัน การกินการอยู่ก็ลำบากเกินตานี่ก็แจกตามมาเราไม่แจกได้เลย มีแต่ไข่อย่างเดียวที่ประทังชีวิตตอน
ตอนนี้
ค่ะมีแต่ไข่ถึงไข่เม็ดก็ไม่มีมากินมาม่าอย่างเดียวเท่านั้นนะไม่มีอะไร
ข้อมูลจากชาวบ้านบอกค่ะว่าในพื้นที่ตำบลท่าไร่หลายครอบครัวได้รับความเดือดร้อนจากน้ำท่วมสูงและยังไม่เคยได้รับความช่วยเหลือจากหน่วยงานใดๆมาก่อนค่ะ
เป็นทางเข้าแบบ ซีกเดียวไม่มีหน่วยงานไหนเข้าไปอยากให้หน่วยงาน หลายๆหน่วยงานเข้าไปเยี่ยมเยียนฝั่งนู้นบ้างหมู่4ท่าไร่5ชุมชน ก็ตกอยู่ประมาณ 600-700 หลังครัวเรือน
ตอนนี้คือทุกคนยังอยู่ในสภาพน้ำท่วม
ใช่ครับ
ได้รับความเสียหายอยู่
ใช่ครับสัญจรเนี่ยทางเรือหมดเลยนี่เป็นฝั่งนู้นเป็นสัญจรทางเรือหมด
สำหรับตำบลท่าไร่ค่ะเป็นอีกชุมชนปลายน้ำที่ตั้งอยู่บริเวณปากนครซึ่งมีคลองปากนครรองรับน้ำจากตัวเมืองนครศรีธรรมราชก่อนที่จะระบายลงสู่ทะเลค่ะอย่างไรก็ตามขณะนี้ระดับน้ำได้ลดลงแล้วแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับระดับน้ำทะเลในแต่ละวันว่าจะหนุนสูงขึ้นด้วยหรือไม่ค่ะส่วนที่ตำบลปากนครชุมชนริมทะเลก็พบว่าระดับน้ำลดลงจนแห้งเพราะเช้านี้ไม่มีน้ำทะเลหนุนทำให้ชาวบ้านในตำบลท่าไร่ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามต้องใช้วิธีโดยสารเรือข้ามฟากและเดินทางต่อเนื่องจากฝั่งตำบลปากนครนั้นยังสามารถสัญจรได้ตามปกติค่ะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดที่ชุมชนอนามัยตำบลท่าไร่ค่ะซึ่งตอนนี้เองจะเห็นได้ว่าระดับน้ำอาจจะยังไม่สูงมากนะคะแต่ว่าเมื่อก่อนหน้านี้ค่ะทีมข่าวเดินทางมาถึงถนนที่เห็นอยู่นี้แทบจะไม่มีน้ำเหลืออยู่เลยค่ะแต่ว่าพอหลังจากเที่ยงขึ้นมาค่ะก็พบว่ามีน้ำระดับน้ำเพิ่มขึ้นสูงเรื่อยๆเพราะว่าที่นี่นั้นมีปัจจัยในเรื่องของน้ำทะเลหนุนเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยค่ะคุณมณีนาถคุณธีรเดชค่ะ
ครับขอบคุณมากนะครับคุณภัสราครับ